สบายดีพี่น้องที่ฮักแพงหมดสุขุสุคนพบเพาะกับสองน้องมินนี่อีกแล้วพี่น้อง กำลังสิเมื่อบ้านปังกับหนูน้อย มาสามคนแต่ว่าเมื่อสองพอน้องมิน พอน้องมินไปเบิ่งเตบานพี่น้องเฮากับหนูน้อยก็เลยหลักเมื่อก่อน ก็เลยได้ของกินมาแหวสู่ สู่เพิ่นกิน ใช้นี่เอาขนมภายนอกเนี่ย ป้านหายน้ำกินนำทางอีกเดินทางไกลว่าซั่น ปันกันกับน้อง นม <laughs> นี่พี่น้อง
ตาแบบ
ข้าวปุ้น ก็อย่าง ยิ้ม เด้นะน้ำเอื้อยนะปันกันคนละครึ่ง ฮะ กินรถกินรถ เมื่อเฮ็ดวัดบ่มื้อนี้นะ เพิ่นเอิ้นหยังก็เรียนน่ะบ่ ก็ออกใส่ซะบ่ อิหยังก็นี่ อิหยังน้อ อิหยังน้อขุดเบิ่งก่อน เออ พัดลาดหน้าเพิ่นบ่ ไอ้ขี้น้อยเฮ็ดมันบ่มี มันยังหลายนะพี่น้อง แม่ใหญ่ก็เลยว่าให้ห่อเมื่อแล้วก็เขาก็เลยมาแวะสู่มันกิน ไปเลย
สบายดีพี่
<laughs> โอ้ยก็ออกใส่ซะบ่ คะแนนสิกินเบิดไป มันกินบ่เบิดระวังโลด เบิดแล้ว ห้องมินอันนี้ห้องมินเด้อ ห้องมิน โอ้ยพุ่นน่ะห้องตู่โอ้ย ก็ออกใส่เด้อเฮ้ย <laughs> ไปพี่น้องไปกินนำกันเฮาซีเบิ่งหน่อยหนึ่งคือว่าแซ่บ สิเมื่อไปไปขึ้นไปกินไป ฉันบอกขนมมาให้ได้
บ่กินติซะ
เนมินก็สิขึ้นแล้วนะ
เลยเลยไปกินนะ
เอ้ยก็สิขึ้นแล้วนะนะ
เอาไปทัวร์ในน้องเลยวะ
เพิ่นขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้บ่เนี่ย
ได้ขึ้นเองขึ้นรถขึ้น
<laughs> ยังก็
ขึ้นเอง
โอ้ยกอกใส่ไหน เห็นยังเฮ้ย หมู <laughs> จอก ว้าว ทานสาวหนึ่งเขา เอามาไข่เฮ้ย น้ำหน้าเฮานี่ เต็งซีมเบิ่งแซ่บแซ่บ ก็เลยมาสู่กิน
ไปใครลูกเชื่อไป
เฮ้ย นั่งก็อยากนั่งนำกันหักว่ะ ขึ้นมาขึ้นมาสดเอื้อขึ้นมาไว้ มาไว้
ขึ้นคือเอื้อยแล้วว่าคือเอื้อยคือเอื้อยบ่ขึ้นมากับบ่ขึ้น
เราจับดีๆลูก
มามามาถือเอาลูกถือเอาไปมิง อันนั้นตู้เย็นก่อน
กดขาเอื้อยไว้ได้เฮ้ย
เอา หยิบที่ขึ้นขึ้นที่ละคนลูก โอ้เนาะเลยขอนี่เนาะ
เออ น้อยพระจักพวมมือเอาขึ้นมาขึ้นมาเอื้อยขึ้นน้ำนะ อุ้ยพูดพูดเก่งแท้ๆได้ ทำนี้ลูก ข้าวปุ้นก็มี บายดีถูกย่าถูกจ้าไหม ถูกจ้า พี่พี่เป็นมาพี่ ถูกจ้า โอ้ย มามือดิแห่งกระซ้ำมาเจ๊ ใช่เนาะ เน่นี่ลูกนี่ เออห้องคอยมามาคอยใจเอง ผู้ไปหาเยี่ยมผู้ไปไว้ไว้หาเออเยี่ยมไป อยากเบิ่งเจ้าของ <laughs> เห็นเจ้าของว่าตื่น เห็นกระพื้น ใช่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 
นานมาจิตอันลูก
ให้เอื้อยเบิ่งให้เอื้อยเห็นให้เอื้อยเห็น มนุษย์พี่น้องนั่งตักโลไดเข้ากล้อง ส่องเบิ่งอีก พ่อเพิ่นบ่อยู่พี่น้องไปค้นรับจ้างค้นดิน เขาเฮือนว่าซั่น ไปรับจ้างคนดินเขาเฮือน เอ้ยถ้ากินน้ำเอื้อย ตัวมันแห้งแล้วยิบทิ่มเด้อนะ ดีนะถูกไอ้แคมตัวนะ คนดื้ออันนี้นะ คนดื้อ พอเพิ่นมาอยู่ไปคนดินรับจ้างเขาเฮือนในกระเจ้าบอนเพิ่นไปขุดห้องน้ำมัน สงสัยสิเป็นพัดละหนาไอ้มีเนาะ เห็นอยู่ในหม้อใหญ่ว่าตั้งเอารถโหมีผู้กินหรอก ก็เลย สิเมื่อก็เลยผ่านมาก็เลยเอามาแวะสู่ซุมเพิ่นกิน มามาห้องข่อยเด้อไปนั่งอยู่ผู้เด้อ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 ไปนั่งกับเอ้ยมินเด้อเอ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 อ พี่เลี้ยวปีหน้ามาทางนี้ โดยโดยโดย นางลงมานี่เราไปนั่งแคมนอกไป โห โหสวนกันอยู่ อันนี้บวงน้ำเอื่อยตัวอันนี้ นั่นแล้ว
มันหายเมื่อน้ำอาเจ้า
ฮะ
มันหายเมื่อน้ำอาเจ้า
อานอนบ่ ป้าสดแล้วเด้อพี่น้องอีเราอยากสดบ่ลูก เอาให้น้องบ่ต้องเอาลายบ่แม่เฮ็ดให้
พวกนะ
เพิ่นเอาบ่วงอันเอื้อยพี่น้องบองบองว่าซั่นให้ ให้อา ให้อาพี่น้องโอ้ยปากปลาแดกเอ้ย นกแก้วเอ้ย
เอาปากใส่เอาปาก
ปลาโตว่าซั่น ใส่ของอา ใส่ของอา นี่อาโอ้ย โหเอ้ยตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยอย่าถือซา ตาม สไตล์ไปมัน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อทางพี่
อาของอาเพิ่นว่าโดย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 เว้าโดยดูโดย โดย โดย ปูนปูนเจ็บก็ คัก พ่อน้องมินเมาแต่ไปบึงบ้านพี่น้องเฮากับหนูน้อยสิรักเมื่อก่อน บ่มักบ่ให้หลานน่ะเลย
ที่โบราณมือปลาเขาเขาก็มือปลาโบราณ
นี่มึงลูก อืม
จ้าบ้า
ที่พอได้ก็ยังเมื่อป้าเฮามาวันหนูน้อยวะเฮาก็จิเมื่อป้าพอได้ว่าซั่น
บ้า
ป้า ใช้เอ้ยมินเด้
วิ่ง
เอ้ยมิน ว่าดู เอ้ยมินจ้ะ อย่าเก็บเก็บทิมเด้อในแป้นนะเด้ออย่าให้พี่น้องเก็บข้าวถ้วยเด้อ
หนึ่ง
กินแบบบางๆเฮ้ย
ว้าย
บัง บัง
ให้คอยนั่งน้ำแน่
บังนะ
ให้คอยนั่งน้ำแน่เจ้าอย่าไปหาเอ้ยเยี่ยมไป จะพาเอ้ยเยี่ยมพี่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  พี่พี่อย่ามาหาเอ้ยเยี่ยมมามามา
บ่นะ
พี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเลยพี่น้องเออนั่งนี่นี่ให้ให้อานั่งน้ำนี่นะนี่ เฮาสิกินลาดหนาเฮานะ ที่แซ่บๆได้ซีมเบิ่งตอนแรก พันมา เยี่ยม
มาขายบักแตงสื่อแตงดำก็
แตงยังนะ
แตงคั่ว
มามามา
มามา
แม่ มาดู
แม่
มาเด้อ
เด้อ
แซ่บบ่มิ
กิน
แซ่
แซ่บอยู่
กินน้ำมี่
แซ่บอยู่เอ็มมี่ แซ่บบ่ลูก
นั่งลงลูก
อืม
ป๊า
ตั้งไว้แม่ไม่ลอย
ดตุกกินกระโดดเลยนะ
เด้อ
มาให้พอต้องงานโลดแมลง
เอา เอาไปใส่ ไปใส่ไปใส่น่ะ
ไปเรียนไป ไปบน
เออ
ที่ไปเป็นตากล้อง มาพี่มาพี่ เยี่ยม โอ้ยเอามาให้อาเอามาให้อาบ่ หรือสีนางเองฮะ
เช็ดหมดได้เช็ดหมดได้เช็ดหมดได้ จะเช็ดหมดได้
ป่วนขนาดมามือนี่ เอานางรถอ่ะนางรถ อืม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 
มาขอป้อนจ้ะขอป้อนจ้ะเว้ย
อืมต้อง
เอาเธอกินมันเอฟครับอ่ะครับยังไงครับยังไงครับยังไง
อืม
ป๊าดตัวลูกก็คือเก่งได้คำใหญ่ได้ว่ะ
อืม
เออกูเห็นนั่นลูก
มามึงเอ้ย ไอ้บัวลอย มามือนี่ป่วนขนาดพี่น้องเอ้ย โหด ไปเอิ้นเอิ้น
ไปเด้อบ่ไปเด้อ
เอิ้นจะไปนะ
เบิกเข้าไป
หมู่เพิ่นบ่
เข้าอัน
เจ้าไปแก่ดินนะ
แม่นบ่กับเขาเจอดิน อ่ะอ่ะอ่ะมัน
เอาอีกบ่ร้อยรู้ละ ฮะเอาอีก
อีกว่าล่ะ
เอาให้เอื้อยตั้งให้ไหม
ตักนอกนะลูก
หมูน้อยแซ่บหรือว่าหิวข้าวเนาะ
น้ำเบิดจ้ะ
น้ำเบิดบ่ เตตาเอาน้ำโตนก็ได้
นี่อันอันตูน เอามา
เอาถ้วยเอื้อยไหมป้าโตหนูน้อยผู้เงียงถ้วยสด
เฮ้ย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 
เออสิเอาให้เอื้อยเจ้า เพิ่นหักเป็นหมอสำนวน
โอ้
ผู้หมู
บิบิอย่าเอามือสองมือ
ไอ้เธอยุบเลยนะเออ อืมยุบโลดอืม
เอาใส่ปากเอาใส่ปากเจ้าเอาใส่ปากเจ้าเอาใส่ปากเจ้า
จุ๊ม
เออเออเอาใส่ปากใส่ปากไว้ โอ้ย ป่วนกันนะพี่น้องอย่าถือซาเด้อ อย่าถือซาเด้อ
โอ้ย
โอ้ย
น้องเอ้ยลูกชายลูกชายน้อยนี่ขึ้นมาดื้อเถอะเด้
มามื้อนี้บ่ดื้อ
ดื้อดื้อดื้อมือนี่ดื้อแฮง
น้ำน้ำ
น้ำ อยากได้น้ำ
อ่ะ
ผู้ไหนเอิ้นผู้ผู้เอิ้นมินสดกระปุ่นบ่ป้าโต
บา
เอิ้นมินเก่งกว่าเจ้าเด้อ
มิน
ละสดกระปุ่นบ่
แน่หือมินกิน ป้า
ไปไปนั่งใกล้ๆเอิ้นมินไว้
ตัวต้องแซ่บมินเห็นไหมฮะ
เอาหนู
มันเอ้ยกินตาแซ่บดิค่ะ
ไปสดไว้ไว้ไปสดไว้ อย่างมันกินเลย
ดื้อเอ้ย
นกแก้ว เว้ายังก็เว้านำ น่ะไปเด้อบัดนี้
เป็นยังไงลูกเป็นยังไงเป็นยังไงเออเอาตัวนี้เอาตัวนี้ ไม่ให้ไม่ให้เอ้ย ยอม
ตากล้องน้อยมาอยู่ทางหลังเลยพี่น้องมางัดทางหลังพี่
ยอมยอมยอม
เอามุมมุม มุมรถ
ยอมเราดื้อ
แซ่บบ่ร้อย อ๋อคือติดอยู่แถวแก้มแถวหลังมือแท้เฮ้ย
แซ่บบ่ละ
เราจะเสร็จไปสักทีด้วยโอ้ย หนูหน่อยเออมันสิแซ่บ
เจ็บหมู เจ็บ
มาเปล่า
โอ้
อืม
เป็นจังไดฮะ
โอ้น้ำผัก บัง
เบิ่ง
หนัง
โอ้ยกินก็บ่กินเนาะมึงนี่เนาะ
เบิ่ง มามือนี่จะมาดื้อแท้บ่ ก็ออกไส้จะบ่ เฮ็ดเด้ออา
บ่สอนความนะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอาสิลุกแล้วนี่เบิ่งลุก ไว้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 นี่เอาถือถ้วยนี่เอา
เอาที่ถั่วมาหาแม่ไปเร็วเร็ว
เออถือดีๆ
เจ้าเจ้าไปกินบ่ลูกเจ้าไปกินบ่
กิน
ลาเลยเด้อพี่น้อง ป่วนแห้งขนาดพี่น้องบ่ไหวเฮ้ย บ่ไหวเฮ้ยป่วนแห้งขนาดนี้น้อยๆนี่ เพิ่นอยากเบิ่งตัวเอง จะ เอาเอาถูกนะถูกจ้า
เอาถือจ้าเอาถือจ้า
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงหนูน่ะดื้อขนาดมือนี่นะ ลาเลยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายดีบาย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 ไปไปไปหุ่นเลย